มันเหี่ยวมันยามันห้อย นมก็จะแบบเป็นเหมือนถุงโอเลี้ยงอย่างเงี้ย ชื่อเสียงระดับอาจารย์หมอทั้งนั้นเราก็เลยไปหาหมอดู เอารูปหมอ5คนวางกันเอาวันเดือนปีเกิดไปคำนวณฤกษ์ผ่าตัดตอนระหว่างวางยาสลบอะค่ะท่องคาถาอยู่ น้ำหนักตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ55กิโลแล้วก็สัดส่วนจะประมาณ36 24 30 5.5 เมื่อ3ปีที่แล้วน้ำหนัก145กิโลสัดส่วน50 50 50อ้วนเพราะว่ายาซึมเศร้า แพนิคก็ด้วยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ทำงานกินนอนแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็เลยน้ำหนักขึ้นจากประมาณ59 60เป็น145กิโลก็ปรึกษาแฟนพอดีแฟนเป็นหมอเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเราต้องเปลี่ยนโภชนาการนะการกินต้องค่อยๆถอยแคลอรี่แล้วคือตอนนั้นอ่ะมันหนัก145การออกกำลังกายเดียวที่ทำได้คือเดิน เริ่มจากเดินวันละ 3,900 5,000 8,000 จนทุกวันนี้เดินขั้นต่ำคือวันละ 23,900 จนน้ำหนักลดลงมาเหลือที่ประมาณ60กว่าๆ70มันก็เห็นชัดแล้วว่ามันคล้อยมันนั่นมันนี่ก็แขนนมทั้งตัวค่ะไม่มีตรงไหนไม่คล้อย มันเหี่ยวมันยามันห้อยมันเหี่ยวแบบถ้านั่งอะค่ะมันจะเป็นก้อนเนื้ออย่างนี้หรือต่อให้ยืนห้อยอะไรเงี้ยก็ห้อยแล้วก็เวลาแบบเดินเงี้ยนมก็จะแบบเป็นเหมือนถุงโอเลี้ยงอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คุยกับแฟนแฟนบอกมันเป็นไปไม่ได้แล้วเธอต้องตัดแล้วล่ะ list ชื่อหมอทั้งประเทศอะค่ะทุกโรงพยาบาลหมอคนนี้หมอด้านทำนมหมอที่ทำนมไม่ใช่หมอทุกคนที่จะทำยกกระชับได้ หมอทำนมก็จะต้องเป็นหมอศัลย์แล้วก็ต้องไปดูอีกว่าศัลย์อันนี้เขาศัลย์อะไรเขาศัลย์ตกแต่งด้วยหรือเปล่าเพราะว่าแผลมันสำคัญเราต้องเลือกหมอที่เป็นศัลย์ตกแต่งเขาจะมีวิธีเย็บด้วยความที่แฟนเราเป็นหมอแล้วก็เราก็รู้จักหมอเยอะทำให้เรารู้ว่าหมอทั่วไปกับหมอศัลย์ตกแต่งเขาก็มีวิธีฝีเย็บแผลไม่เหมือนกันถ้าโรงพยาบาลไหนหรือคลินิกไหนไม่ให้เจอหมอไม่ให้คุยปรึกษากับหมอแบบตัวเงี้ยเราตัดทิ้งเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าคนที่จะผ่าเราคือหมอไม่ใช่สตาฟไม่ใช่พยาบาลไม่ใช่เซลล์ถ้าหมอที่จะผ่าเราไม่ตอบเราไม่คุยกับเราเราไม่ทำเด็ดขาดแล้วก็ถ้าที่ไหนที่ติดต่อหมอยากเราก็ไม่ทำเพราะเรารู้สึกว่า ถ้าผ่าไปแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะคือการผ่ามันคือผ่าตัดใหญ่นะ แล้วก็รอยแผลหรือมันก็ออกข่าวทุกวันนะนมเน่านั่นโน่นนี่เพราะฉะนั้นเราต้องการหมอที่แบบว่าเฮ้ยเขาพร้อมจะดูแลพร้อมจะแก้ปัญหาให้ได้ตลอดก็คัดแล้วก็จากที่ search มาทั้งประเทศอะตัดมาเหลือ10คนแล้วก็มาเริ่มแบบคุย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 ซึ่งหมอที่สามารถผ่าหน้าอกกับท้องได้พร้อมกันมันก็ลดลงมาอีกอะค่ะก็เลยตัดมาเหลือรอบสุดท้ายเหลือ5คนสุดท้ายผู้เข้ารอบ อันนี้พูดตรงๆคือระดับอาจารย์หมอทางนั้นไปให้แม่เปิดไพ่พอดีแม่เป็นสายมูแม่เปิดไพ่แล้วให้แม่เปิดไพ่ก่อนรอบที่1แล้วก็เปิดเรียงเลย1คน2คน3คน4คน5คนอ่ะแล้วก็จัดลำดับไว้ว่าอ่ะแม่เปิดรอบที่1ได้คนนี้นะคนนี้จะเป็นยังไงยังไงยังไงแล้วก็ไปหาหมอดูที่ประจำที่ดูอย่างเงี้ยเอารูปหมอ5คนวางกัน แล้ว5รูปหมอ5คนแล้วเอาวันเดือนปีเกิดเราเอาชื่อหมอไปเขาก็คำนวณมาให้แล้วเราก็เปิดไพ่เองอีกรอบก็เลยเลือกมาว่าโอเคทำที่นี่จะปังที่สุด ก็เลยติดต่อคลินิกแล้วก็เลยเอาวันเดือนปีเกิดไปคำนวณฤกษ์ผ่าตัดเป็นฤกษ์ที่ดีมากทำมาแล้วจะสวยจะปังจะปัญหาน้อยที่สุดเราก็ทำสังฆทานทุกวันเราก็เชื่อว่าผลบุญเนี่ยมันจะส่งให้คือหมอเป็นคนลงมีดไงคะเราต้องทำบุญให้หมอด้วย <laughs> บุญจะได้ส่งเสริมมาอะไรอย่างนี้ก่อนที่จะไปผ่าก็ไปวัดแขกไปบอกพราหมณ์ว่าโอ้โหผู้เดี๋ยวจะไปทำศัลยกรรมค่ะช่วยบอกพระแม่เจิมให้หนักๆอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบโอ้ยทำบุญแบบรดน้ำมนต์แบบอย่างขั้นสุดจนมาวันที่จะได้ทำพอเริ่มถ่ายรูปตอนนั้นก็ยังเรื่อยๆพยายามสมาธิแล้วพอขึ้นเตียงผ่าตัดตอนนั้นไม่ได้สนใจหมอแล้วท่องคาถาอย่างเดียว ใช่ คาถาแบบ <laughs> คือหมอบอกว่าให้เราท่องคาถาให้เราคิดสิ่งดีๆว่ามันต้องปังขอให้สวยขอให้มาส่งเสริมสีอะไรอย่างนี้
เคสเนี้ยก็เลยที่หน้าอกเนี่ยก็เลยทำผ่าตัดเป็นยกกระชับหน้าอกนะครับ แผลเป็น inverted T เป็นตัว T คว่ำนะครับ แล้วก็เสริมหน้าอกไปด้วยนะครับ เสริมหน้าอกเป็นเทคนิค dual plane นะครับ ที่ส่วนใหญ่แล้วจะคลุมอยู่ใต้กล้าม แล้วก็มีส่วนล่างที่จะออกมาอยู่เหนือกล้าม เพื่อให้ช่วงล่างป่องสวยงาม ส่วนเรื่องของหน้าท้องนะครับ อันเนี้ยเราทำเป็น full tummy tuck นะครับ เรามีการ ตัดไขมันที่มันเกินออกไป แล้วก็ซ่อนแผลให้มาอยู่ในขอบบิกินี่ เราทำกระชับกล้ามเนื้อ six pack ให้กับคนไข้เพื่อให้มีลักษณะเอวให้มันดูคอดเข้ามา ให้กล้ามเนื้อ six pack เข้ามาอยู่คู่กันเหมือนเดิม ภายในก็จะมี shape ที่ดีขึ้น ส่วนผิวหนังภายนอกเราก็ตัดที่มันเกินให้มันเรียบนะครับ
ตอนตื่นมาวินาทีแรกเลยที่ถามคือสวยไหมคะแล้วเราก็จำได้เขาบอกว่าสวยค่ะสวยมากเลยค่ะ พอประจำเดือนครั้งแรกมาเหมือนมันเอาเลือดทุกอย่างออกไปหน้าท้องกลับมาแบนแบบพอตื่นมาวันนั้นน่ะคือร้องไห้เลยว่ามาแล้วหน้าท้องที่ฉันใฝ่ฝัน <laughs> มันไปหมดเลยความย้วยทุกอย่างไปหมดเลยจำได้ว่ากรีดลั่นบ้านผ่านมา5 เดือนนะคะจนถึงตอนนี้รู้สึกว่าโอเคเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตที่เราทำลงไปเราอยากใส่เสื้อหมาน้อยเสื้ออย่างเงี้ยเขาเรียกเสื้อหมาน้อยเสื้อที่เหมือนเป็นเศษผ้าค่ะเราอยากใส่อย่างนี้แล้วเราอยากโชว์เอวซึ่งตอนนั้นมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าไม่ว่าเราจะเล่นเวทเล่นอะไรหนักแค่ไหนมันก็จะยังมีย่นย่น
แล้วตอนนี้ก็ได้ใส่เสื้อผ้าที่ตัวเองอยาก
ใช่ค่ะ
โชว์เอว
ได้โชว์เอวโชว์ body มีแต่คนชมว่าหุ่นปังมากคนมาถามเยอะมากออกกำลังกายยังไงหรออะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าออกกำลังกายด้วยแล้วก็ไปให้หมอตัดหน้าท้องคือเราก็ต้องพูดไปตามความเป็นจริงแบบไม่ขายฝันคนนะคะเพราะว่าการที่มันจะได้หุ่นหุ่นหนึ่งที่มันโอเคอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราช่วยด้วยตัวเองได้อะค่ะคือไม่ว่ายังไงพื้นฐานถ้าเราไม่ไหวด้วยตัวเองไม่ไหวแล้วเราทำจนสุดความสามารถเราแล้วเราควรไปหาหมอ